ฮือฮาภาพนี้ของเต้ยจรินทร์พร สวยแปลกตาโบยังต้องเม้น ตัวเล็กหน้าเด็กตลอดกาลจริงๆสำหรับนางเอกสาวไซมินิเต้ยจรินทร์พร จนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาวัย สามสิบสอง ปีแล้ว แถมตอนนี้โลกกลับมาสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้ง ซุ่มคุยกับหนุ่มอยู่ แต่ก็อุบตอบว่าเป็นใครในหรือนอกวงการกันแน่ ล่าสุดสาวเต้ยได้เผยภาพหลังต้องไปทำวีซ่า ซึ่งภาพกล่าวได้ถูกอย่างมากมาย แม้จะทราบว่าเธอกำลังเป็นตากุ้งยิงอยู่ โดยสาวเต้ยระบุว่าเมื่อนัดทำวีซ่าแล้วดันเป็นตากุ้งยิง แต่งตาไม่ได้ ขณะที่แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไอจีเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังสวยอยู่เลย ได้อยู่ได้อยู่น่ารัก สวยกว่าตอนเราถ่ายแบบปกติอีกคุณจริน แง่เอ็นดู dolly eye ค่ะพี่เต้ย น่ารักกรุบกรุบฮ่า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 ชอบที่สุด คิวทุกลุกเลย